แกงจืดเต้าหู้หมูสับซดน้ำร้อนๆเข้ากับบรรยากาศหนาวๆนำผักกาดขาวมาหั่นให้เป็นชิ้นตามความชอบ จากนั้นก็นำเต้าหู้มาหั่นเป็นชิ้นเช่นกันวันนี้ผมจะใช้เป็นเต้าหู้หลอดนะครับนำมาหั่นเป็นชิ้นตามความชอบได้เลย จากนั้นก็ตามด้วยคื่นช่ายนะครับนำคื่นช่ายมาหั่นเป็นท่อนเตรียมเอาไว้ จากนั้นก็เปิดเตาตั้งหม้อ เทน้ำลงไปแล้วก็ต้มน้ำให้ร้อนได้ที่จากนั้นใส่หมูสับปั้นเป็นก้อนลงไปต้มให้หมูสุกได้ที่ในระดับหนึ่งเราจะต้มไปเรื่อยๆให้หมูสุกในระดับหนึ่งจากนั้นเราก็จะค่อยๆช้อนฟองออกด้วยนะครับจะทำให้น้ำซุปของเราใสดูน่าทานครับฟองที่เกิดขึ้นนั้นก็คือไขมันที่มาจากเนื้อหมูนั่นเองนะครับจากนั้นเราจะปรุงรสด้วยคนอร์ซุปก้อนน้ำตาลทรายแล้วก็ซอสปรุงรสเล็กน้อยนะครับคนให้ส่วนผสมละลายได้ที่จากนั้นใส่แครอทแล้วก็เห็ดหูหนูลงไปต้มนะครับคนให้ส่วนผสมเข้ากันสักนิดนึงจากนั้นก็ตามด้วยวุ้นเส้นได้เลยจากนั้นก็ค่อยๆใส่เต้าหู้ของเราลงไปได้เลยนะครับผมหลังจากที่เราใส่เต้าหู้ลงไปแล้วต้มให้น้ำเดือดสักพักจากนั้นก็ตามด้วยผักกาดขาวได้เลยนะครับจากนั้นเราก็จะต้มด้วยไฟกลางทิ้งไว้รอให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับรอจนกว่าน้ำจะเดือดได้ที่อีกครั้งหนึ่งจากนั้นเราก็ใส่คื่นช่ายลงไปต้มให้น้ำเดือดอีกสักพักจากนั้นก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับสำหรับสูตรนี้ผมจะไม่ได้หมักหมูสับนะครับผมเนื่องจากว่าตัวรสชาติเนี่ยจะอยู่ในตัวน้ำซุปอยู่แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้หมูมีความกลมกล่อมก็สามารถตำกระเทียมพริกไทยรากผักชีแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนำหมูลงมาต้มได้นะครับถ้าชอบก็ลองทำตามดูนะ